ยาปดาวิรู้ติเคกาเมทุเวยาปอุจาเลเน่ทุอุจาโลเน่ เธอยาปดาวิบิกาเมจิติเค
ดึงสายออก ดึงสายออก
คาเล่คาเฮเลนะ โชว์หน่อยสิเอายืนโชว์หน่อยสิลูกชายเดี๋ยวถ่ายรูปด้วย อ่ะ
ย่อมาอยู่ปึ๊บ
เธอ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  ยาปบิกาคาเล่ลาเชกาใครเตเล่ชื่อจ้าเตียที่เส
นี่ อาเบสจับตัวนี้จับตัวนี้จับตัวนี้
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปกันนะอะไรจะยาปดาวิบิกาแม่ที่ก็เสียที่ปอแหล่ โอปะกะชื่อจ้าเนี่ย โอ้ขาเล่ขาเล่ติแค่ก็แม่ชอบเบี้ยชอบกะ ติแค่ก็แม่ ทุเวทุเวงเราปวดชื่อจ้าเนี่ยงาบี้พ่อ อ่ะท่าอือจ้า
ยอมแม่
ก็ไม่ก็ไม่ใครเตี้ยใครเตี้ยช่วยต่อยละ เออไม่ก็ช่วยละไปที่เว เฮ้เลย งาบี้กะเว โอ้ขาฮือล้อเลย
อ่ะ
ขาฮือล้อเลย
ไอ้หมาเตี้ยก็แหละ
ใครใครเลย แปะแปะแค่ละเอือละ
เอาสิเฮีย
<laughs> เขาเล่นเนี่ย โชว์หน่อยสิ
อ๋อ จะแพ้เลยเหรอ
เขาเฮ้ยเลยแต่ใครอยู่มาเถีย จะป้าฟันจะป้าเสียผ้าเก่าฮัทวะ เขาเลย เฮ้ยเลย โอ้ยปากกากาเราเลยนะ
ไม่ใช่
อ่ะเฮ้ย
ลองตกแบบไม่มีเหยื่อ
เยอะมากเจ๊
โอ้
ใครก็เลย
เดินเข้าไป
เฮ้โชว์หน่อยสิ 这个小孩的嘛他
จะแพ้ไว้ใครเยกะ
เอ้จับเผียวดิ ฮัลโหลไล่เคกะ
โอ้มุกก้าเลยว่ะ
ไล่เคกะแม่ นี่มาจกเราแม่งาบิเชแม่สะจะขับ เป่ายา โอ้ยโอ้ย โอ้ยอือจ้าแล้วป่ะ
ไม่ใหญ่มาก
ฮัลโหลเชื่อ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 
ปลาแหลกไล่
งาบิ
อุ้ยเกือบตก
โอ้อะไรแค่มากจิแม่เชงาบิ
โอ้เต็มปากอยู่
โอ้ ฮบีกะเฮล
ปลาเป็นความเริ่มไก่ละ
ฮัลโหลก็จ้าก็มา
เขานู่นน่ะได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่าเมื่อกี้เลย
ฮะ ไหนดูสิโอ้ยปากกาเวแม่จะติแค่กะเล่โอ้ยมาถอโอ้ยติช่วยละเวเสกะ จะยาปดาวิถอยาปดาวิเบียเว ช่วยจ้าเนี่ยยาปดาวิเนาะเว้
โอ จะมีมาติดติดใกล้เลย
โอปาอยู่ปิเชเว โอ้ยปะเบียเวแม่
My luck is very much.
โอ้โห เอือละ
อืมเจ็บ
ป้าเอือละเอือละ โอ้ยปะเบียเว ฮัลโหลจ้าฮะก็มาเอ้งากลัวเราแม่เลี้ยงเราปุ๊ งาติแค่ก็กะเราแม่โอ้อือจ้าเลยว่าบิตากะก้อยไก่แม่ โทเวโทเว
โอ้ติดแค่จะ
โทเวโทเวโทเว
ติดแค่จะ
โทษโทษโทษ
นี่เหรอพี่
คาเลคาเลโทษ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 คาเลเอือแล้วแม่อุ้ยคาเลว้าจ้านี่ติ๊กเขียว
จ้าหล่อๆเพลยจ้ากับมี
ติ๊กเขียวตัว ฮับปิจาลาลู ปล่อยยังไงบิเช
เสียงดัง เออ ใช่ไหมลูก
โอ้ยปากกาโอ้ยปากคาเลคาเลเล่พุทโธโอ้ยปากโอ้ยปากคือกัน ใครที่เธอเนี่ยโอ้ป้าเอืออือจ้าละแม่โอ้โอ้สาระจะขับบุกใครนี่เสียปะเนเวโอ้ป้าทอป้าใครเธอ อ่า งั้นละปะ งั้นเดี๋ยวอือจ้าละแม่ ใครได้พ่ายหนูเวปะทุอือจ้าหัวมาก็จุนี่
โอ้มาก็ไม่เอาหมูกูให้กูชี้แล้วเนี่ย
อ๋อ 我妈我妈个买这个还过去了过来就啊，有家了还得得还得还得
โอ้ตัวนี้ใหญ่นะ
还得还得มากันละงาคิดจ้ะ เราเลย
ได้เลยจ้ะ
โอ้โห
ได้แบบนี้ก็โอเคเลย
ไหนดูสิขาเฮ้ยเลยนะ โอ้ คือถือมาเห็นไหมอ่ะ
นี่ไง
มาหมูเวียใช่ไหมอ่ะ ขาเลยขาเลยขาเลยโอ้จะได้แค่อึจ้าละแม่แล้วก็
ใจเย็น
ขาเลยขาเลยขาเลย
ๆนี่อะไรวะเนี่ย
ขาเลยขาเลย ขาเลยขาเลยโอ้โหมากว่ากูกู โทษเว้ยโอ้ยปากติแค่ของเราชิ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 โอ้ยปากโอ้ยปากดาวิ โอ้ยปากดาวิติแค่ของเราเมียวไปก็โอ้ยก็อาชอถอตุเล่
Opa Opa uja.
โอปาเวอือจ้าโอ้ยมาอือเจ
เฮ้ยอย่าเข้าตาดิ นี่
โทษเว โทษเวอือจ้าโอปาเว เขาเรียกโอ้ยเว โอ้
โอ้แปะแปะเฮียแล้ว
<laughs> ชม โอ้
อาหารหมดแล้ว
去去去，我要把个每次的考把个嘛嘿，还会嘞，啥子看不得开车呢？我要把个别个不要把有个不去，还会嘞，嗯，了，车摆拍了咯，我先拍开嘞。